สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องสำหรับคนที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวของ Bitcoin และ Crypto นะวันนี้เรามีข่าวใหญ่สะเทือนวงการ 2 เรื่องใหญ่ๆนะที่จะมาอัปเดตและวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็เตือนกันก่อนนะว่าข้อมูลในวิดีโอนี้นั้นเนี่ยใช้สำหรับเป็นความรู้นะครับไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับเรื่องแรกเลยนั้นเนี่ยก็คือหลายคนเห็นแล้วต้องร้องเฮ้ยเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลเยอรมนีนะสร้างความผันผวนให้กับตลาดคริปโตนะด้วยแรงเทขาย Bitcoin ออกมาจำนวนมากนะครับล่าสุดกลับลำนะทุ่มเงินกว่า111ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซื้อ Bitcoin กลับเข้าไปกว่า 1,915 BTC นะครับข้อมูลจาก Arkham Intelligence เผยให้เห็นนะว่าการซื้อครั้งนี้เกิดขึ้นบน Exchange ยักษ์ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็น Kraken Bitstamp และ Coinbase นะซึ่งการซื้อกลับในครั้งนี้นั้นเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลเยอรมนีขาย Bitcoin ออกมาอย่างต่อเนื่องนะจนหลายคนตั้งคำถามนะถึงทิศทางและกลยุทธ์ในการลงทุนคริปโตของทางเยอรมนีด้วยนะครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมารัฐบาลเยอรมนียังคงเดินหน้าโอน Bitcoin ออกจาก Wallet ตัวเองอีกกว่า 1,047.4 BTC นะครับคิดเป็นมูลค่ากว่า 57.2 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยแบ่งเป็นการโอนไปยัง Flow Trader กว่า 547 BTC นะมูลค่ากว่า 30 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับและอีก 500 BTC หรือประมาณ 27.1 ล้าน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถูกโอนไปยังสถาบันนะครับหรือสำหรับการทำ OTC นั่นเองนะครับ และย้อนกลับไปก่อนหน้านี้รัฐบาลเยอรมนีก็สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดคริปโต ด้วยนะด้วยการโอน Bitcoin กว่า 832.7 BTC มูลค่าประมาณ 52 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐไปยัง Exchange ต่างๆ และอีก 2 วันต่อมาก็โอน Bitcoin อีกกว่า 3,000 BTC คิดเป็นมูลค่า 174 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็เรียกได้ว่าการเคลื่อนไหวของรัฐบาลเยอรมนีในเดือนนี้ก็ส่งผลกระทบนะครับต่อราคา Bitcoin อย่างเห็นได้ชัดเจนนะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้นั่นเนี่ยราคา Bitcoin ก็ร่วงแตะไปที่ระดับ 53,700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับนั่นก็เป็นจุดหนึ่งนะที่เพิ่มเติมมาจากแรงเทขาย ความกลัวจากแรงเทขายจากที่เมาส์ก๊อกคืน Bitcoin ให้กับเจ้าหนี้นะครับ ส่วนรัฐบาลเยอรมนีนั้นเนี่ยคำถามนะก็คือรัฐบาลเยอรมนีจะสื่ออะไรนะพวกเขาจะสะสม Bitcoin เพิ่ม หรือแค่กระจายความเสี่ยงนะครับการเทขายก่อนหน้านี้เป็นหรือว่าการเทขายก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยเป็นแค่การทำกำไรระยะสั้นหรือเปล่านะเพื่อนๆลองคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งการเทขาย Bitcoin ครั้งใหญ่ของรัฐบาลเยอรมนีก็สร้างความกังวลให้หลายคนนะรวมถึงทาง Justin Sun ด้วยนะผู้ก่อตั้งโปรเจกต์ Tron นะที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าต้องการที่จะเจรจากับรัฐบาลเยอรมนีโดยตรงนะเพื่อที่จะหาทางลดผลกระทบต่อตลาดนะโดยเสนอ แนะนะว่าการทำธุรกรรมแบบ OTC หรือ Off Market น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะ <coughs> นั่นก็เป็นข้อมูลต่างๆนะที่เกิดขึ้นในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะมาถึงข่าวใหญ่ในอีกข่าวหนึ่งกันบ้างนะก็คือ Grayscale นะบริษัทจัดการกองทุนคริปโตรายใหญ่ของโลกนะประกาศถอดตัว Polygon นะหรือว่าตัวเหรียญ Matic นะออกจากกองทุน Grayscale Smart Contract Platform Exclude Ethereum Fund นะ หรือชื่อย่อนั้นเนี่ยก็คือตัว GSCP X E Fund นะอย่างเป็นทางการแล้วนะซึ่งกองทุนนี้เนี่ยก็เป็นกองทุนที่รวมโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องของ Smart Contract ที่ไม่รวมตัว Ethereum อยู่ในกองทุนนี้นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับ สมดุลกองทุนประจำไตรมาสที่ 2 ในปี 2024 นะโดย Grayscale ยังคงตัวกองทุน GSCP XE Fund ไว้เช่นเดิมนะเพียงแต่ไม่มีตัวเหรียญ Matic อยู่ในพอร์ตแล้วนะ แต่ยังคงมีตัว altcoin อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นตัว Solana Cardano Avalanche แล้วก็ ตัว Polkadot นะครับ สาเหตุที่ Grayscale ตัดสินใจถอด Matic ออกจากกองทุน หลายคนคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผลมาจากการที่กลต.ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า SEC มีมุมมองต่อ Matic ว่าเข้าข่ายเป็นหลักทรัพย์นะครับ การประกาศของ Grayscale ในครั้งนี้ส่งผลให้ราคา Matic นั้นเนี่ย ลองมาดูราคา Matic กันหน่อยนะครับว่ามีส่งผลยังไงกันบ้างนะ ราคา Matic ในช่วง 1 วันที่ผ่านมาเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะประมาณสักไม่ถึง 1% นะแต่ก็ย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น 200 Daily Moving Average แล้วก็เส้น 20 แล้วก็ 21 EMA ใน Time Frame Weekly นะครับ ก็มีผลกระทบอยู่บ้างนะแต่หลักๆแล้วเนี่ยเอาคอยโดยส่วนใหญ่ก็ได้รับผลกระทบจากในเรื่องของ Macro Economic อยู่นะครับ คำถามคืออนาคต Matic จะเป็นอย่างไรต่อนะโดน Grayscale ถอดออกจากกองทุนแบบนี้แล้วเนี่ยจะกลายเป็นสัญญาณขาลงหรือไม่นะหรือจริงๆแล้วเป็น ข่าวดีนะ นักลง <coughs> ก็คงต้องติดตาม ข้อมูลตรงนี้ต่อไปนะว่า Grayscale จะมีการ rebalance กันอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะและจะดึง Matic กลับเข้ามาในกองทุน เพิ่มเติม หรือเปล่านะ ก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์และแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับส่วนภาพรวมตลาดคริปโตนั้นเนี่ย Bitcoin ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณสัก 2% นะ Ethereum 2% นะครับหลายๆตัวก็ถือว่าเขียวนะครับอาจจะได้รับแรงข่าวดีนะจากในเรื่องของข่าวของเยอรมัน ซื้อ Bitcoin กลับเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็อยู่ที่ 29 นะก็ขึ้นมานะจากเมื่อวานที่ระดับ 26 นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนฟังเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับทุกการอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมนั้นเนี่ยสามารถกดสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับตอนนี้ล่าสุดนั้นเนี่ยผมก็มีทำคลิปนี้นะให้กับ ผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกช่องด้วยนะครับ พูดถึง Bitcoin นะจุด เข้าและจุดออกสำคัญที่น่าสังเกตนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ